สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา รีวิวสกุชี่เนาะที่เราได้ไปซื้อมาจากร้านร้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันเลย เป็นนี่ค่ะ เป็นปังปอนนิราคุมะเนาะ อันนี้ซื้อให้เพื่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้เพื่อนอยากได้ มันไม่ slow นะ มันก็ slow นิดนึงอะ โอเคค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นของแถมนะคะ ที่ร้านเขาให้มาค่ะ เป็นบันนากุเดทามะนะ น่ารักมาก ต่อไปก็จะเป็นของของเราแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นของที่เราอยากได้มานานแล้วนะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นสโนวี่เนาะ คือเป็นของแบบรุ่นคริสต์มาสนะคะ มันน่ารักมาก เดี๋ยวเราแกะมาให้ดูนะคะ รอแป๊บนึง คือมันแกะยากนิดนึงอะเนาะ อ๋อ เขามีเป็น แบบตัวนี้อีกอันหนึ่งอะ กลิ่นหอมสตรอเบอรี่มากอะ อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจนะ นี่นะคะแพ็กเกจเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวสกุชี่กันบ้าง สโลนะ เนื้อมันจะออกแน่นๆนิดนึงอะ โอเคค่ะ ต่อไปเป็นตัวนี้เนาะ เป็นตัวนี้เลย Butter Bread Loaf นะคะ Bread Loaf อะไรสักอย่างเนาะ ชื่อก็ตามด้านถุงตรงนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูความสโลในแพ็กเกจกันก่อนค่ะ นุ่มสโลมากแล้วก็เบามากนะคะ เป็นของไอบลูมที่เบามากนะ ปกติของไอบลูมเนื้อแน่นนะคะ อันนี้คือแกะแล้วนะคะ เดี๋ยวมันเสียเวลาเนาะ นี่เป็นตัวแพ็กเกจค่ะ โอเค กลิ่นหอมช็อกโกแลตมากเลยอะ หอมนะ แต่ไม่ได้หอมมากนะคะ ตัวนี้จะไม่มีลายเส้นนะคะ แต่สโนวี่มีลายเส้นเนาะ ลืมให้ดูลายเส้นไปเลย ก็นี่นะคะ เห็นไหมอะ โอเค มาดูความสโลว์กัน นุ่มมาก แล้วก็เบามากด้วย เดี๋ยวกดให้ดูหนึ่งครั้ง นี่ค่ะ โอเคเนาะ สำหรับวันนี้ก็ที่ไปซื้อสกุชี่มาก็มีประมาณนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย